สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน ไม่ว่าจะอยู่ในกลุ่มไลน์ในทุกๆกลุ่ม นะ อยู่ใน Facebook แล้วก็เว็บไซต์นะครับ เดือนนี้นะฮะเดือนจีนกะสุกก็คือเดือนจอธาตุไม้นะครับถ้า ใครก็แล้วแต่ที่ผูกดวงแล้วก็ธาตุไม้ให้คุณนะเดือนนี้ก็ถือว่า เราก็เป็นเดือนที่ดีเดือนหนึ่งนะครับ ส่วนใครดีถีธาตุทองนะฮะไม่ว่าจะเป็นทองพลังหยางหรือทองพลังหยินแก่สิ่งนะเดือนนี้ก็เป็นเดือนลาภจรนะครับคำว่าลาภจรก็หมายถึงว่า ท่านเองก็อาจจะมีโอกาสฟลุกนะได้เม็ดเงิน นะไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งนะฮะ ตั้งแต่วันที่ เจ็ดนะ ตุลาคมไปตลอดเลยนะฮะถึงวันที่แปดพฤศจิกายน นะครับโดยเฉพาะเน้นๆเลยนะครับสำหรับท่านที่ดีถีธาตุทองนั้นนะ โชคลาภราบลอยนั้นเกิดขึ้นนะฮะตั้งแต่วันที่เจ็ดตุลาคมไปตลอดถึงวันที่ยี่สิบตุลาคมโดยประมาณ นะฮะพอหลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้นไปนะก็เป็น ดิลาภจรนะฮะของดีถีธาตุไม้ ทราบหรือยังครับว่าตัวเองดีถีอะไรถ้าท่านดีถีธาตุไม้นั้นท่านก็มีโอกาสฟลุกเช่นกันคล้ายๆกับดีถีธาตุทองอันนี้มันเป็นตำราธาตุแฝงอยู่ใน เดือนจอนะครับ ส่วนการทำนายนักษัตรนะฮะ เดือนจอ ก็แน่นอนครับต้องปะทะหรือชงกับมะโรง นะฮะใครปีมะโรงบ้างก็จะถูกปะทะถูกชง นะฮะ เรื่องปะทะเรื่องชงระหว่าง จอกับมะโรงนะฮะนั่นหมายถึงว่าจะเป็นคู่นักษัตรที่ปะทะกันค่อนข้างรุนแรงที่สุดในทุกๆคู่ นะครับก็คงต้องระวังเรื่องอันดับแรกเลยความล้มเหลวต่างๆนานานะครับนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทองธุรกิจสัจจะวาจาทั้งหลายเอกสารทั้งหลายนะลูกค้าอันนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยสำคัญนะถ้าได้รับปากเราแล้วอาจจะผิดนัดแนะนะผิดสัจจะวาจาได้ผิดสัญญาได้เช่นกัน นะครับ ฐานปีก็บอกหลายครั้งว่าฐานปีนั้นคือลูกค้านะครับโดยเฉพาะรายใหญ่ๆนะผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งหลายเนี่ย นะรวมถึงครูบาอาจารย์ด้วย นะนี่ฐานปีแต่ถ้าเกิดนะครับใครเกิดเดือนตุลาคม นะเดือนตุลาคมซึ่งถือว่าเป็นเดือนจอตรงกับเดือนเกิดของท่านด้วยนะครับอันนี้ก็จิตใจก็จะห่อเหี่ยวเป็นธรรมดา นะครับแล้วก็มีความทุกข์นะเกี่ยวกับบริวารเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองของท่านนั่นแหละนะรวมถึงสุขภาพด้วยนะก็คงต้องให้พ้นวันที่เกิดของท่านหรืออย่างน้อยก็ต้องพ้นวันที่แปดพฤศจิกายนไปสำหรับใครที่เกิดเดือนจอตุลาคมนะครับ และถ้าใครเกิดเดือนมังกรหรือเดือนมะโรง นะคือเดือนเมษาเนี่ย นี่ท่านก็ถูกชงเดือน นะเดือนนี้เป็นเดือนจอฮะถ้าใครเกิดเดือนเมษาก็คือเดือนที่ถูกชงนั่นเอง นะครับ เกี่ยวกับเรื่อง รอบตัวของท่านเองนะครับญาติมิตรมิตรก็คือเพื่อน นะแล้วก็สังคมผู้ร่วมงานทั้งหลายเนี่ย อาจจะเรียกว่าเอารัดเอาเปรียบท่าน นะโยนเรื่องร้อนๆนะครับ เรื่องไม่ดีทั้งหลายให้ท่าน นะครับหรือโยนภาระให้หนักหน่วงเอาการทีเดียวนะครับบางคนก็ญาติก็เจ็บป่วยล้มตายไปก็มีเหมือนกัน นะในช่วงเดือนอย่างนี้นะครับ ส่วนยามเกิดที่เป็นยาม นะมังกรนะฮะสิงซีเจ็ดโมงถึงเก้าโมงนะครับใครเกิดในช่วงอย่างนี้นะครับเจ็ดโมงถึงเก้าโมง นะ ทราบเลยนะครับว่านั่นคือยามที่ถูกชง เป็นยามมะโรงหรือยามมังกร นะยามเกิดเนี่ยนะผมก็ได้บอกหลายครั้งว่า เมื่อเดือนชงเข้ามาชงกับยามเกิดของท่านนั้น มันก็หมายถึงจิตใจลึกๆเลยนะครับ เช่น hurt นะฮะ hurt จากเรื่องรักๆใคร่ๆนะผิดหวังชั่วคราว นะครับยามเกิดก็ยังหมายถึงเรื่องเงินทอง นะมีความล้มเหลวเรื่องเงินทอง นะครับ จับจ่ายใช้สอน จับจ่ายใช้สอยเยอะเกินไป หรือเงินขาดมือหรือถูกโกงเช็คเด้งเป็นไปได้ นะถูกโกงสัญญาก็ได้เหมือนกัน อีกประการหนึ่งก็คือ ถ้าท่านเกิดยามนี้นะครับ ยามมะโรงหรือยามมังกรเนี่ยเจ็ดโมงถึงเก้าโมงเนี่ยเข้าเดือนตุลาคมตั้งแต่วันที่เจ็ดตุลาคมเรื่อยไปถึงวันที่แปดพฤศจิกายนนั้นก็ยังหมายถึงเรื่องของบุตรบริวารทั้งหลายลูกน้องนั่นแหละ นะครับ ประมาณนั้น ถ้าไม่รู้จักวิธีปรับดวงแก้เคล็ดแล้วก็ต้องอดทนรอสักหน่อยหนึ่งนะครับอันนี้เป็นการทำนายนะครับเรื่องของ เดือนนักษัตรนะฮะที่ไปปะทะกับปีเกิด เดือนเกิดแล้วก็ยามเกิดนะฮะ ส่วนดิถีเกิดหรือวันเกิดนั้นมันเป็นเฉพาะ นะครับว่าบางท่านก็รู้ว่าเกิดวันนักษัตรอะไรธาตุอะไรบางท่านก็ไม่รู้อันนี้ก็ เว้นทำนายไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับ ขอจบเรื่องการทำนายนักษัตรนะครับ